มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหมื่นแต่ไม่ได้ เป็นเพราะอะไร ต้องทำยังไง ในการแจกเงินหมื่นเฟสสองกลุ่มผู้สูงวัยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแรกนะครับในการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นการแจกเงินหมื่นในเฟสที่สองให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์ประมาณ สามจุดสอง ล้านคน ที่ถูกประกาศรายชื่อและได้รับเงินหมื่น เป็นเงินสดนะครับ โดยการโอนเข้าบัญชีในระบบพร้อมเพย์ที่ได้ผูกไว้กับเลขประชาชนเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นธนาคารใดก็ได้นะครับ แต่ก็ยังมีผู้สูงวัยจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้รับโอนในวันในวันนี้นะครับ ซึ่งในเฟสที่หนึ่งก็ มีในลักษณะเช่นนี้มาแล้วนะครับ ก็มีจำนวนเยอะพอสมควรครับท่านผู้ชม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เลยให้สัมภาษณ์และบอกถึงสาเหตุของการโอนเงินไม่สำเร็จในครั้งนี้ว่า การที่รัฐบาลโอนเงินให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยบางส่วนโอนเงินไม่สำเร็จ เป็นเพราะว่าอันดับแรกสุดเลยก็คือนะครับ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ไม่ได้ผูกระบบพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน อ่าเลยทำให้การโอนโอนไม่สำเร็จ เพราะการโอนในครั้งนี้จะใช้เลขประชาชนในการทำธุรกรรมการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงวัยในเฟสที่สองนี้ ประการต่อมาก็คือบัญชีธนาคารของผู้สูงวัยที่ได้รับสิทธิ์มีปัญหายกตัวอย่างเช่น บัญชีถูกปิด เนื่องจากไม่มีรายการเคลื่อนไหวเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะครับ บัญชีที่ที่ใช้เนี่ยนะครับอาจถูกระงับนะครับอันเนื่องมาจาก สงสัยว่าเป็นบัญชีม้าให้กับพวกเว็บพนันหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งทุกวันนี้ระบาดหนักมากนะครับ หากปัญหาในการโอนเงินตรงกับสาเหตุดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วให้ท่านแก้ปัญหาดังต่อไปนี้นะครับ ทางแก้ที่หนึ่ง หากบัญชีของท่านไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน ให้ท่านไปติดต่อขอผูกพร้อมเพย์ที่ธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่ ทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนให้เรียบร้อย และควรตรวจสอบการโอนดูโดยให้ผู้อื่นทดลองนะครับโอนเงินเข้าบัญชีของท่านเนี่ยโดยโอนเป็นเลขประชาชนดู หากโอนได้สำเร็จถือว่าบัญชีธนาคารของท่านใช้งานได้แล้วและรอการ รับเงินในการโอนซ้ำในรอบต่อไปได้เลย ทางแก้ที่สอง หากบัญชีถูกปิด ท่านก็สามารถที่จะไปติดต่อที่ธนาคาร เพื่อเปิดบัญชีหรือใช้บัญชีอื่นนะครับถ้าท่านมีหรืออาจจะเปิดบัญชีใหม่ไปเลย แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนให้พร้อมให้เรียบร้อยเลยจะได้สะดวกและก็ไม่ผิดพลาดนะครับ สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางรัฐบาลจะทำการโอนซ้ำให้ท่านอีกเป็นจำนวนสามครั้ง เหมือนในเฟสที่หนึ่ง ซึ่งทั้งสามครั้งที่จะโอนซ้ำเนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับโอนซ้ำครั้งที่หนึ่ง จะทำการโอนซ้ำ หลังจากที่โอนครั้งแรกหนึ่งเดือนก็คือ จะโอนในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ท่านจะต้องทำการแก้ไขปัญหาของท่านและทำการผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพูดง่ายๆก็คือต้องผูกให้แล้วเสร็จก่อนสามวันที่ทำการโอนนั่นเองนะครับ การโอนซ้ำครั้งที่สองจะทำการโอนในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ท่านจะต้องทำการแก้ไขปัญหาของท่านและทำการผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถึงจะสามารถรับโอนเงินในรอบนี้ได้การโอนซ้ำในครั้งที่สามครั้งสุดท้ายแล้วนะครับจะทำการโอนในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ท่านจะต้องทำการแก้ไขปัญหาของท่านและทำการผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงจะสามารถรับ โอนเงินในรอบนี้ได้นะครับ หากท่านไม่ดำเนินการ และไม่ได้รับโอนในรอบการโอนซ้ำรอบที่สามนี้นะครับจะถือว่าท่านสละสิทธิ์ไม่ประสงค์ที่จะรับเงินหมื่นในครั้งนี้ ยังไงยังไงก็รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จให้ทันกับรอบการโอนซ้ำกันทุกคนด้วยนะครับไหนๆก็อุตส่าห์ได้สิทธิ์นะครับรับเงินหมื่นแล้วก็ขอให้รักษาสิทธิ์ที่ได้ที่สมกับเป็นผู้โชคดีนะครับในขณะที่ ผู้สูงวัยท่านอื่นๆอีกหลายๆคนครับแล้วก็ทั้งไม่สูงวัยด้วยนะครับอีกหลายต่อหลายคนไม่มีสิทธิ์รับเงินในครั้งนี้นะครับส่วนท่านใดที่ไม่เข้าเกณฑ์และเงื่อนไขที่จะรับเงินหมื่นในเฟสที่สองนี้รวมถึงคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็ขอให้รอในเฟสที่สามที่จะแจกในช่วงไตรมาสที่สองหรือประมาณเดือนมีนาคม หรือก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับเพราะว่าเห็นทางรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับแจ้งว่า หากการแจกเงินในเฟสที่สองเนี่ยเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรก็อาจจะมีการลงทะเบียนในเฟสที่สามให้เร็วขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มผู้ตกหล่นและก็ไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับก็รอรับฟังข่าวดีกันอีกทีนะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสที่จะรับเงินในเฟสที่สองนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับหากมีความคืบหน้าใหม่ๆนะครับจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันเลยนะครับในคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ